สวัสดีจ้า <laughs> ยายไหวก็เลาะไปเลาะมาจนเมื่อยแล้วเด้ ผู้เฒ่าอะ <laughs> บึกขี้ บึกเงินก้อนไถนำเขา ไหวค่อยเฟือมา บัดนี้เหลือฟุ่มสุดท้าย นี่หั่นกะเขาก็เอาไปแล้ว แล้วทั้งอีเบิ่งอีกให้มันคักก่อน จักว่าเบิดบ่เบิดดีสนอก อันหน่วยอ่อนหน่วยแก่ ยายไหวก็อีเลาะอีกเบิ่งก่อนเด้อ เพราะว่าคันเขาบ่พามาแล้วมันนี่บ่ได้เห็นคัก <laughs> โอ้ ทางลกหญ้าลกหยัง ดอกมันก็ผู้ใดยังเต็ม หน่วยน้อยมันก็เอาโลดเนี่ย ตามดอกมัน โอ้ สมลักมี บังอันนี้ เครือนี่ไว้อยู่ โอ้ย ยายไหวเบิ่งบ่คักพุ้นล่ะ โอ้ มันละลักมีหน่วยงามพี่อีกอยู่พี่น้อง โอ้ <laughs> มันอีได้พันธุ์อันนี้อีกอันเนี้ย เป็นพองงามงามพี่น้อง เป็นอัน เป็นพองเป็นป้อมนะ โอ้ ยายไหวอีได้พันธุ์อีกแล้ว เชื่อว่ามันเบิดแล้ว ปาดเครือโลด ปาดเครือโลด เพราะว่ามันสุดท้ายแล้ว ว้า เครือมันเหลืองแล้ว เชื่อว่ามันเบิดแล้ว อ๋อ มันยังมาเป็นพองงามแท้พี่น้อง <laughs> โอ้ เป็นตาหมันเนาะ เป็นตาแน่น โอ้ย ยายไหวอีเอาแนวมันไว้ก่อน โอ้โห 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 เฮ็ดหวาน อันปอกดีๆ เนี่ย ปอกเปลือกดีๆ แล้วสับเอาในอันแก่นเอาหยังมันออกแล้วหั้น บ้านยายไหวว่า บวดบักอึ ว่าซั่น ที่เพิ่นเอาน้ำกะทิลงน้ำตาลลงแล้วก็ไปค้างไว้นะ กะว่าบักอึอ่อนสุกแล้วหั้น น้ำกะทิก็แห้งลงจักหน่อย แล้วโอ้ย แซ่บ นึ่งก็ไปส่งนึ่ง แล้วเฮ็ดอันนี้หั้น บ้านยายไหวฮ้อง หวานบักอึ ว่าซั่น ยายไหวย้านได้เอาไปเฮ็ดจังซี่ล่ะเนี่ย โอ้โห จะแม่นหน่วยงาม ยายไหวได้แนวบัดนี้แหละ เลาะไปเลาะมาเชื่อว่ามันเบิดแล้ว เพราะว่าเขาอีบ่พามาเบิ่งอีกแล้วเด้อ มันบักอึอีเบิดแล้ว ว่าซั่น ยายไหวก็เลาะพี้ไปพี้มา โห มาลักเห็น <laughs> หน่วยบักใหญ่ มัน 2 โล 3 โล มันก็บ่ได้พุ้นว่าเนี่ย ยายไหวว่า 3 โลมันก็บ่ได้พุ้นว่า โอ้ จักแม่นพองงามพองดี เฮ็ดหวานบักอึหั่นกินกับข้าว ผู้เฒ่านี่เอาข้าวเหนียวตุยพุ้นละ <laughs> คันผู้บ่มักหวานก็หังแม่น ยายไหวนี่คันว่าหวานแล้วมันม่อนคอพี่น้อง ปรากฏว่ากินข้าวก็แซ่บนะ กินข้าวแล้ว แล้วก็ตักหวานสุดท้ายหั่นก็ ปอกดีๆ แล้วก็เอาเปลือกออก แล้วก็เอาน้ำกะทิลง น้ำตาลลง แล้วก็ค้างใส่หม้อโลด เฮ็ดบ่ยาก หวานบักอึนะ ก็แม่ว่านะ กดไลค์กดแชร์ ถ้าติดตามหวานบักอึยายไหวเด้อ สวัสดีจ้า